ใช่ ข้างใต้สายฝนเนี่ยมาแล้วอะมาพร้อมกับงาน
ยังครับยัง เราไม่ต้องเอา
มันก็เอาอีกอ่ะ
ใช่
เอาอีก
ลองรออยู่
นะ โอ้เดี๋ยวไปวนไปไปชี้ตรงจุดวนอีกทีมันจะสวนเนี่ยได้ บ่ายสามอ่ะ ไหวป่ะ
สวนสอบสวนจนกระทั่งได้ เมื่อก่อนในวันที่เก้า แต่ว่าอันนี้ผู้เสียหายที่หมวก ที่ที่เป็นของกลางที่เขาใส่ตอนเกิดเหตุ อันนี้สถานที่เกิดเหตุข้ามถนนหน้าค่ายพระรามหกตอนของใหม่เลย นะ จำนำไปที่บอลแกงจำนำไปหมื่นสองเมื่อวันที่ยี่สิบเก้า กันยายนนะครับ ช่วงเวลาประมาณสักสองทุ่มกว่า ซึ่งคนร้ายเนี่ยได้ขับรถไปปาดหน้ารถจักรยานยนต์แล้วเอาเด็กขึ้นรถพาไปตระเวนบังคับเกี่ยวกับเรื่องยาบ้า แล้วก็เอาเด็กมาปล่อยแล้วพอหลังจากนั้นสักครู่หนึ่งประมาณสักสามทุ่มกว่าก็ไปไปปาดหน้ารถกระบะ แล้วก็ไปเอาโทรศัพท์เขาไปเอากุญแจรถเขา หลังจากที่ของกลางแล้วก็ไปตามเอา โทรศัพท์ที่เขาได้ไปนะครับแล้วก็ เอ่อเอามาเป็นของกลางในคดีผู้ต้องหารับสารภาพ
ครับ
นะครับ แล้วเราก็ให้ทางผู้เสียหายนะครับ ทั้งสองรายที่เกิดมาชี้ตัวก็ยืนยันนะครับ แล้วก็ทางร้อยเวรพนักงานสอบสวนผมก็ได้พาเขาไปนำชี้ที่เกิดเหตุรับสารภาพ
ครับ
ก็ถามเขาว่าทำไมต้องทำอย่างนี้ เขาบอกว่าเขามีอาชีพขับรถแกร็บอยู่ที่หัวหินนะครับ มีรายได้ก็ไม่มันไม่แน่ไม่นอน การที่เขาแอบอ้างว่าเป็นตำรวจเนี่ยมันมันมันง่ายที่จะไปขอการค้นนะครับ เพื่อทำความผิดอะไรอย่างนี้ แล้วก็อ้างว่าเป็นหมวดเติ้ลอยู่ที่โรงพักชะอำ ไอ้นี่คือมีจริงตำรวจชื่อเติ้ลแต่เป็นนายดาบนะครับ พอเวลารู้จักใครเขาก็คือจับเป็นมือปราบไปจับยาบ้าหน่อยได้ยินชื่อก็เอาคนนี้คนนี้ไปอ้างครับ
เท่ากับเพียงว่าประสงค์ต่อทรัพย์เท่านั้น
ครับเอาทรัพย์เขาก็รายได้มันน้อยก็อยู่ทำไปขับแก๊ปนะแก๊ปมันก็ไม่แน่ไม่นอน เดียวคนเดียวฮะ ถามเขาแล้วเขาคนคนเดียว
รถที่ใช้ก่อเหตุเป็นรถของผู้ต้องหาเอง
ของผู้ต้องหาฮะมีปืนครับเขาทำท่ายิงแล้วมีปืนตำรวจก็เลยต้องต่อสู้ป้องกันตัวก็เราก็เลยแจ้งข้อหาว่าชิงทรัพย์ แล้วก็ใช้ยานพาหนะเพื่อหลบหนีนะครับเพราะขับรถเขาหลบหนีแล้วก็ต่อสู้ขัดขวางนะครับ ต่อสู้ขัดขวางการจับกุม